BIFW ก็ให้เกียรติทาง FLY NOW ไปโชว์เกือบทุกครั้ง ครั้งนี้เป็นการเดินทางเพื่อผจญภัยในรูปแบบใหม่ก็น่าสนใจมากครับ ก็มีคนหลายคนบอกว่า FLY NOW ก็ควรจะเป็น legend ได้แล้ว ยังไม่ได้ตาย ยังไม่อยากเป็นตำนานโลกใบนี้ต้องการความสดใหม่ คุณจะอยู่กับที่ไม่ได้ มันก็มีทฤษฎีว่า หนึ่ง คุณจะ disrupt ตัวเองเลยไหม กับ สอง คุณ compromise เพื่อจะเอาเรื่องราวในอดีตเป็นตัวเชื่อม พี่ก็เลยตัดสินใจว่าโชว์ครั้งนี้มันจะมีการ compromise ระหว่างการต่อซีนจาก gen หนึ่งมาสู่อีก gen หนึ่งถ้าจะถามว่าคอนเซปต์มันคืออะไร เราก็ต้องบอกว่าคอนเซปต์ที่ไม่มีคอนเซปต์กฎเกณฑ์ที่ถูกทำลายจริงๆเสื้อในคอลเลคชันเนี่ยมั่วเครื่องเงินเวลาพี่ผัดกับข้าวข้าวผัดที่ดีที่สุดเนี่ยคือข้าวผัดที่เปิดมาในตู้เย็น แล้วคุณไปเจออะไรก็ได้ มันสนุกตรงนี้แหละ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเราทำมันให้เต็มที่คำว่าเต็มที่คือเราจะไม่เสียใจ และไม่ต้องมายหรอกเพราะว่ามันยังจะถูกชื่นชมสรรเสริญสำเร็จไม่สำเร็จวันนี้มันเป็นเรื่องหนุกแล้ว ก็ต้องขอบคุณสยามพิวัตรขอบคุณหลาย ๆ ท่านที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้น